เอ่อสำหรับ การรีเซ็ตโค้ดก็ใช้เหมือนอ่าก็ทำเหมือนรุ่นเก่านั่นแหละนะครับ แต่สำหรับรุ่นใหม่นี้นะครับปลั๊กมันจะเล็กมากนะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ connector แบบแบบรุ่นใหม่นะฮะ โอ ดี บี ทู อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ ผมจะทำการรีเซ็ตโดย ปิดสวิตช์ลงมานะครับแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็จะเปิดสวิตช์กลับไปคืนนะครับแล้วเราจะไปดูหลอดไฟที่เรือนใหม่กันนะครับ อ่ะเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคเปิดสวิตช์ครับเดี๋ยวไปดูไฟที่เรือนใหม่กันครับ อ่านี่เป็นการลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดของ PCX หนึ่งหกศูนย์ นะครับก็ทำกับเหมือนเอ่อรุ่นเดิมนะครับ โดยทำแบบแมนนวลไม่ได้ใช้กล่องเครื่องมือมาช่วยนะครับเนื่องจากผมยังไม่มี <laughs> เท่านั้นเองนะครับโอเคครับเป็นการเคลียร์โค้ดสำเร็จนะครับผมจะปิดสวิตช์นะครับ อ่า